สวัสดีครับ ผมมาร์คครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลด Adobe XD แบบใช้งานได้ฟรีนะครับ ขั้นตอนแรกเราเข้า Google แล้วก็พิมพ์หาคำว่า Adobe Creative Cloud นะครับ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ทุกคนก็ทำตามได้เลย แล้วก็รอ ก่อนเราจะดาวน์โหลดติดตั้งนะครับ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้ก่อนครับ เพื่อเราจะได้ใช้งาน Adobe XD หรือไม่ก็ Photoshop หรือโปรแกรมอะไรที่อยู่ใน Creative Cloud ได้นะครับ นี่ครับเขาจะให้เราล็อกอิน แล้วก็ล็อกอินตามที่เราเลือกเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Face หรือ Apple นะครับ ก็เลือกล็อกอินได้เลย กูเลือกล็อกอิน Google เข้าไป จากนั้นเราก็ทำการดาวน์โหลดติดตั้งแอปได้เลยนะครับ วิธีการติดตั้งแอปก็ง่ายๆนะครับ ก็แค่ดาวน์โหลด แล้วมันมีคำขึ้นคำว่า yes มาเราก็กด yes ไปเลยนะครับ กดตกลงไปเรื่อยๆนะครับ ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ พอจากนั้นเราได้แอปมาตรงนี้ เมื่อเราได้แอปมาแล้วนะครับ เราเปิดเข้าไปในนี้ แล้วเราก็สามารถทำงานได้อย่างอิสระเลยครับ แบบฟรีๆ ก่อนจะอันนี้เราก็ต้อง install ในนี้นะครับ ติดตั้งในนี้ด้วย โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ